สวัสดีครับ พบกับผมช่อง Angel Okano Channel ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ มารีวิวนั่งรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินนะครับ หรือว่า MRT สายสีน้ำเงินนะครับ จากสถานีบางหว้าไปสถานีพระรามเก้ากันครับ มันจะเป็นยังไงมารับชมกันได้เลยครับ นี่นะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สถานีบางหว้านะครับ เราจะไปพระรามเก้ากันครับ อ่าจิ้มไปเลยครับ ราคาตั๋ว สี่สิบสาม บาทครับ เอาครับแล้วเราก็สอดแบงค์เข้าไปเลยครับ เอาละครับ ได้ตั๋วมาแล้วนะครับ เป็นเหรียญแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็เอาไปแตะเลยครับ โอเคครับ เราไปท่าพระสนามชัยวัดมังกรครับ โอเค ขึ้นไปกันเลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้มาถึงชั้นชานชาลาแล้วนะครับ เราอยู่ตรงที่บางหว้านะครับ ผมขอไปเปลี่ยนขบวนรถที่ท่าพระนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมมานั่งรถเล่นครับ แล้วเราก็วิ่งยาวๆไปยังพระรามเก้ากันครับ โอเค เดี๋ยวเรารอรถไฟฟ้ามาก่อนนะครับ ตอนนี้ครับ รถไฟฟ้ากำลังเข้าสู่ชานชาลาแล้วครับเดี๋ยวเราก็ไปกันเลยนะครับ
อย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you. สถานีต่อไป สถานีบางไผ่ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station, บางไผ่ Train doors open on the left. สถานีบางไผ่ บางไผ่ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางไผ่ Station. Please mind the gap between train and platform.
สถานีต่อไป สถานีท่าพระ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสถานีจรัญสิบสาม และสถานีบางซื่อที่ชานชาลาหมายเลขสามและสี่ ขอบคุณค่ะ Next station, ท่าพระ Train doors open on the left. Passengers can connect to Charan thirteen and Bang Sue Station at platform three and four. Thank you. สถานีท่าพระ ท่าพระ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
เดี๋ยวผมจะลงสถานีนี้นะครับ
ท่าพระ Station. Please mind the gap between train and platform.
เอาละครับ ก่อนที่เราจะขึ้นไปทางเส้นจรัญครับ เดี๋ยวเรามาดูรถไฟฟ้าขบวนนี้ลงใต้ดินกันก่อนครับ เอาครับ ดูนะครับ เขาก็จะไปลงใต้ดินตรงนู่นนะครับ นะครับ ก็ไปลงใต้ดินเลยนะครับ นี่ครับ ลงใต้ดินไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปเส้นจรัญนี้กันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ
ฉันนั้นแสนมีความสุขในทุกวัน เพราะการเดินทางมันช่างสะดวก รวดเร็วและทันใจ ชีวิตง่ายได้ เพราะนี่คือ Happy Blue Line
มาถึงชานชาลาแล้วครับ โอ้โห ตอนนี้รถไฟฟ้ามาถึงพอดีครับ มาพอดีเลยครับ เดี๋ยวเรารอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบขบวนรถก่อนนะครับ จริงๆไปทางนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมานั่งรถเล่น ก็เลยยังพอมีเวลาอยู่ ก็เลยมาเส้นจรัญนี่แหละครับ โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ได้เริ่มออกเดินทางไปยังเส้นจรัญแล้วนะครับ
สถานีต่อไป สถานีจรัญสิบสาม ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station, จรัญ thirteen. Train doors open on the left. สถานีจรัญสิบสาม จรัญสิบสาม โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ จรัญ thirteen Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีต่อไป สถานีบางขุนนนท์ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟรฟทได้ที่สถานีนี้ Next station, บางขุนนนท์ Train doors open on the left. Passengers can connect to the S R T Railway at this station. สถานีบางขุนนนท์ บางขุนนนท์ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางขุนนนท์ Station. Please mind the gap between train and platform.
เดี๋ยวเราจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยากันแล้วนะครับ โอ้ มีสวน มีสวนครับ
สถานีต่อไป สถานีบางโพ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station, บางโพ Train doors open on the left. สถานีบางโพ บางโพ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางโพ Station. Please mind the gap between train and platform.
สถานีต่อไป สถานีเตาปูน ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีม่วงได้ที่สถานีนี้ Next station, เตาปูน Train doors open on the left. Passengers can connect to the Purple Line at this station. สถานีเตาปูน เตาปูน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ เตาปูน Station.
ตรงนี้สามารถจะไปลงสายสี
Please mind the gap between train and platform.
ม่วงได้เลยนะครับ โอเคครับ หลังจากสถานีนี้แล้วรถไฟฟ้าจะลดระดับลงใต้ดินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขบวนรถลงใต้ดินกันครับ โอเคครับ
สถานีต่อไป สถานีบางซื่อ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป สายสีแดง แดงอ่อน และรถไฟรฟทได้ที่สถานีนี้ Next station, บางซื่อ Train doors open on the left. Passengers can connect to the Red Line, Light Red Line, and S R T Rail Link at this station. สถานีบางซื่อ บางซื่อ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางซื่อ Station. Please mind the gap between train and platform. กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you.
สถานีต่อไป สถานีลาดพร้าว ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปทางสายสีเหลืองได้ที่สถานีนี้ Next station, ลาดพร้าว Train doors open on the right. Passengers can connect to Yellow Line at this station. สถานีลาดพร้าว ลาดพร้าว โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ลาดพร้าว Station. Please mind the gap between train and platform.
คนขับอยู่ตรงนี้ คนขับอยู่ตรงนี้ ไป
สถานีต่อไป สถานีสุทธิสาร ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา Next station, สุทธิสาร Train doors open on the right.
วางประตู Mind the doors. Mind the doors.
สถานีสุทธิสาร สุทธิสาร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สุทธิสาร Station. Please mind the gap between train and platform.
รถไฟ รถไฟฟ้าเสียใจครับ
เสียใจ เสียงมาจากเสียใจเหรอ
สถานีต่อไป สถานีพระรามเก้า ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา Next station, พระราม nine. Train doors open on the right.
รถไฟฟ้าเสียใจ รถไฟฟ้าเสียใจครับ
สถานีพระรามเก้า พระรามเก้า โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ พระราม nine Station.
เดี๋ยวผมจะลงสถานีนี้แล้วนะ ครับ
Please mind the gap between train and platform.
ผู้โดยสารโปรดทราบ Cooperation. 各位乘客请注意，为了您和他人的安全，请配合工作人员的要求，检查您的随身物品。谢谢您的合作。
เอาละครับ เดี๋ยวผมจะหยอดเหรียญลงเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ เป็นไงครับกับการรีวิวรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ จากสถานีบางหว้ามายังสถานีพระรามเก้านะครับ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไว้ถ้ามีโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกนะครับ โอเค วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ฉันนั้นแสนมีความสุขในทุกวัน เพราะการเดินทางมันช่างสะดวก รวดเร็วและทันใจ ชีวิตง่ายได้ เพราะนี่คือ Happy Blue Line.